ปลูกมะนาวไม่ออกดอก ไม่ติดผลดอกร่วง ใบหยิกงอเป็นโรคแคนเกอร์ ผลไม่ดก แก้ปัญหาด้วยวิธีง่ายๆ ทำตามนี้เลย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาแก้ไขปัญหาใครปลูกมะนาวแล้วไม่ติดดอกไม่ออกผลค่ะทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้จะใช้สิ่งนี้นะคะบำรุงมะนาวค่ะ ให้แตกยอดใบนะคะ รากแข็งแรงต้นแข็งแรง ใบเยอะนะคะ แล้วก็มีดอกมีผล ก็จะมีปุ๋ยคอกมูลวัวค่ะ เขาจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็กสังกะสีนะคะ ช่วยให้พืชโตเร็วแข็งแรง เร่งใบ เร่งการแตกยอดนะคะ น้ำซาวข้าวมีวิตามิน บี มีธาตุเหล็กนะคะ ช่วยทำให้ดินดีค่ะ ดินร่วนซุยต้นไม้รากเขาแตกดีเขาก็จะหาอาหารได้เยอะนะ ดูดสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบก็จะมีดอกมีผลค่ะ ต่อไปค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ใครปลูกไม้ดอกไม้ผลไม่ออกดอกไม่ออกผลนะคะ ดินนะคะ แน่นแข็งนะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงย่อยสลายดินนะคะ ช่วยบำรุงต้นไม้ ทั้งไม้ดอกไม้ผล เร่งดอกเร่งผลค่ะ ดึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะ ทำให้ดินดี ต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงโตเร็วมีดอกมีผลไวค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำยังไง เดี๋ยวแม่จิ๋มขึ้นหน้าจอให้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทำไว้ใช้เองค่ะ ประหยัดไปดูวิธีการใช้แล้วก็อัตราการใช้กันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีใช้นะคะ เรามาทำน้ำปูนใสนะคะ ป้องกันโรคแคนเกอร์ โรคที่ชอบเกิดกับตระกูลส้มนะคะ อย่างเช่นมะนาวนี่นะคะ ที่ใบหยิกๆงอๆนั่นแหละนะคะ วิธีการทำก็เตรียมน้ำใส่ภาชนะค่ะ หนึ่งลิตร ถึงลิตรครึ่งได้นะคะ ตามด้วยปูนแดงกินหมากนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ไม่ต้องเต็มช้อนดีก็ได้นะคะ สักกะกะเอาสักหัวแม่โป้งมือเนี่ยค่ะ ละลายในน้ำ ละลายปูนแดงและน้ำให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นก็วางทิ้งไว้ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วันนะคะ รอให้ตกตะกอนค่ะ เขาก็จะเป็นน้ำใสๆนะคะ เราก็กรองเฉพาะน้ำใสๆนั่นแหละค่ะ เก็บไว้ใช้ค่ะ วิธีการใช้นะคะ แม่จิ๋มก็จะใช้น้ำ ยี่สิบ ลิตร ซาวข้าว สอง ลิตรค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ กะกะเอาค่ะ นี่แม่จิ๋มชิมแล้วนะคะ ก็เทลงไปเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ แล้วก็นำไปผสมกับน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ จะใส่บัวรดน้ำก็ได้ หรือว่าจะใช้แก้วนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อต้นต่อกระถางนะคะ ทุกๆสัปดาห์ค่ะ จะทำให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงโตเร็วมาก แตกยอดใบเร็วมีดอกมีผลค่ะ จะใช้ฉีดพ่นทางใบหรือว่าราดรดลงดินก็ได้นะคะ
มะนาวจะติดดอกออกผลดกๆเยอะๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมมีปัจจัยหลายอย่างนะ นอกจากกิ่งพันธุ์นี่สำคัญมากนะคะ ถ้าเราซื้อกิ่งพันธุ์ที่ดีนะเขาก็จะออกดอกออกผลให้เรานะ ต้นแข็งแรงค่ะ สถานที่ปลูกนะคะ ควรที่จะมีแสงแดดนะคะ โดนแดดทั้งวันยิ่งดีค่ะ แต่ถ้าโดนแดดน้อยๆ หรือว่าไม่โดนแดดเลยเขาจะบ้าใบนะคะ และจะทำให้ออกดอกติดผลช้าค่ะ ช่วงที่มะนาวกำลังออกดอกหรือว่าติดผลเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ควรให้ขาดน้ำนะ ต้องให้น้ำนะคะ ถ้าว่าอากาศร้อนหรือว่าขาดน้ำเขาจะสลัดดอกค่ะทิ้งไปเลยคือดอกเขาจะร่วงนั่นแหละค่ะแก้ปัญหานะคะ
วิธี
เราควรที่จะให้ปุ๋ยคอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ มูลหมู มูลไก่ มูลวัวได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นมูลไส้เดือนก็ได้ นี่แม่จิ๋มก็ใช้ปุ๋ยคอกหมักกับแกลบนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ไม่ได้หมักก็ใช้ปุ๋ยคอกเก่าธรรมดาก็ได้นะคะ โรยรอบๆโคนต้นนะคะ ทุกๆสิบห้าวันหรือว่าอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนค่ะ และก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยหมักลงไปนะคะ ควรที่จะพรวนดินก่อนค่ะ การให้น้ำนะคะ ก็ให้สม่ำเสมอนะคะ อย่าให้ผิวดินแห้งมากนะคะ พรวนดินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็โรยด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักตามที่เรามีเลยค่ะ รอบๆโคนต้นนะคะ ใช้ดินกลบก็ได้ หรือว่าจะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็รดน้ำตามค่ะ
ปลูกมะนาวในกระถางนะคะ อยากจะให้โตเร็วแข็งแรงนะคะ ดินดีนะ ทุกๆหนึ่งเดือนค่ะ ให้ปุ๋ยคอกนะคะ โรยเลยค่ะ หนึ่งถึงสองกำมือนะคะ ถ้ากระถางใหญ่หน่อยเราก็ใช้เยอะเพิ่มตามสัดส่วนนะคะ ทุกๆสัปดาห์นะคะ เราก็เตรียมน้ำใส่ภาชนะสิบลิตรนะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่เราผสมเมื่อสักครู่นะคะ ราดรดลงดินเลยค่ะ จะทำให้ดินดีนะคะ ดินร่วนซุยค่ะ ต้นไม้ก็จะแข็งแรงโตเร็วค่ะ ใช้กับพืชชนิดอื่นก็ได้นะคะ นี่แม่จิ๋มก็ใช้กับมะเขือยาวนะคะ ใช้ปุ๋ยคอกมูลวัวโรยไปแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็ให้ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลนะคะ หนึ่งสองแก้ว ดอกกระถาง มะเขือยาวแม่จิ๋มออกดอก ออกผลแล้วค่ะ
หรือจะใส่บัวรดน้ำนะคะ รดได้เลยค่ะ รดทางใบก็ได้นะคะ ฉีดพ่นทางใบค่ะ ช่วยทั้งป้องกันกำจัดแมลงด้วยนะคะ นอกจากเราจะให้ปุ๋ยบำรุงนะคะ รดน้ำการให้ปุ๋ยแล้วนะคะ โรคของมะนาวนะคะ ที่เจอบ่อยที่สุดนั่นคือโรคแคงเกอร์ค่ะ ใบเขาจะหยิกๆงอๆนะคะ เราก็ใช้น้ำปูนใสที่เราทำไว้นะคะ หนึ่งแก้วผสมกับน้ำหนึ่งลิตรค่ะแล้วก็นำไปฉีดพ่นทางใบนะคะ สามารถฉีดได้ทุกวันนะคะ เวลาที่เหมาะสมควรเป็นช่วงเช้าค่ะ
ยอดของเขานะคะ แต่ออกมาใหม่ก็จะไม่หยิกไม่งอค่ะ และน้ำปูนใสนะคะ ยังช่วยให้มะนาวหรือว่าต้นไม้พืชผักสวนครัวเราแตกยอดใบดีด้วยค่ะ เวลาที่เหมาะสมที่เราจะใช้น้ำปูนใสผสมกับน้ำนะคะ ฉีดพ่นป้องกันโรคเชื้อรากำจัดโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์นะคะ น่าจะเป็นช่วงเช้าดีที่สุดเลยค่ะ เพราะจะเป็นช่วงที่ปากใบของพืชเปิดรับสารอาหาร หรือน้ำยาที่เราให้ไปนะคะ เพื่อนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ น้ำปูนใสนะคะ สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันนะคะ หรือจะสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้เลยค่ะ ถ้าอาการเขาดีขึ้นนะคะ ทั้งบำรุงแล้วก็ป้องกันกำจัดโรคพืช โรคเชื้อรา โรคใบเหลืองใบหยิกใบงอ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ ใช้สม่ำเสมอนะคะ ต้นมะนาวก็จะใบไม่หยิกงอนะคะ ก็จะมีผลดกต้นแข็งแรง ลูกใหญ่ผลใหญ่มีน้ำเยอะผิวสวยนะคะ ไว้ให้เราเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่แม่จิ๋มได้นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในการแก้ปัญหาแล้วก็ดูแลต้นมะนาวให้ติดดอกออกผลดกๆ ผลใหญ่ๆ มีน้ำเยอะๆ ผิวสวยๆค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ จะได้มีมะนาวที่ผลใหญ่ไว้เก็บกินตลอดทั้งปี ไม่มีหมดเหมือนแม่จิ๋มค่ะ
ใครที่ปลูกมะนาวแล้วไม่ออกดอกสักทีนะคะ หรือว่าออกดอกแล้วร่วงนะ ไม่ติดผลเลย ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กันดูนะคะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่จิ๋มด้วยนะคะ รอชมคลิปหน้านะคะ ว่าแม่จิ๋มจะนำเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ